Hold up.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง No Limit Slot นะครับพามาเล่นเกมสนุกสนุกกันจากค่ายเกม พี จี นะวันนี้ เรามาจัดเกมสล็อตค่าย พี จี กันนะครับแหม วันนี้อยู่กับเกมค่าหัวฉลามนะครับเข้าเกมกันเลย นี่เป็นยังไง เอาซับมาไม่มากไม่น้อยนะครับจัดหน่วยหมุนตามกำลังซับเรานะครับแล้วแต่จะเล่นนะจัดออโต้กันเลยสิบครั้งนะครับจังหวะนี้ไป ดูดิจะเข้าดีหรือเปล่านะ เอาเรื่องตัวคูณฉลามมา สวยๆ เอาไหลๆเกมไหลๆกันไปเลยนะจังหวะนี้ เกมตึงเกมไหลกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับจังหวะนี้สวยงามตามท้องเรื่องกันไปเลย เอาเรื่องอ่ะ อ้าวคูณสี่สิบว่ะสวย อ่าบอกเลยว่ารับซับเหนาะๆครับจังหวะนี้ช็อตแรกนะครับแหมแตกแรกของเกมครับ สวยเลย สองร้อยหนึ่งจุดสองห้า นะครับ ไหลไปต่อเข้าอยู่ไหม ฉลามเข้าไป สวยๆสวยๆครับผมรับซับอะไรอย่างเงี้ยคูณหน่อๆไปคูณห้าสิบเจ็ดเลยนะโอ้โห คูณเยอะอยู่นะ สองร้อยแปดสิบห้าซับแตกไปอีกแล้ว ซับแตกไปนะครับ คุณคุณบอกเลยซับแตกไปคุณคุณ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมซับแตกไปคุณคุณ ไหลไปอยู่ไหลไปอยู่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย อ่าว่าไปก็เข้าอยู่ เข้าอยู่เข้าอยู่เอาเรื่อง ตัวคูณเยอะได้ดีรอบนี้ สวยเลย สวยเลยไหลอยู่นะยังไหลอยู่ ตัวคูณเยอะซะด้วย คูณอยู่ไหมนี่ เข้าไปอยู่ครับ แม่ ตัวคูณล้นๆเลยนะ จังหวะนี้ อ่า เรียบร้อยคูณไปครับเนาะเนาะ คูณแปดสิบเจ็ดนะครับ รับตับหนาๆไปเลยรอบนี้ รับซับหนาๆกันไปเลยจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม สี่ร้อยห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ นะครับ รับซับไปนอนหนอกกันไปเลยนะแหมตั้งแต่หมุนมานะครับแหมเข้าหนักอะรอบนี้เลย ตึงๆไปเลยครับ เออได้การอยู่นะเกมนี้ค่าหัวของฉลามนะครับ จากค่ายเกม พี จี นะ เกมดีๆแจกๆแตกๆแบบนี้โอ้โหไม่เล่นก็ยังไงอยู่นะครับ คูณไป คูณสิบเอ็ดรับซับไปครับ ตึงๆนะ มันๆกันไปเลยนะครับ จังหวะนี้ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ เป็นเกมดีอีกหนึ่งเกมนะครับ จากค่ายเกม พี จี ที่แตกที่แจกแบบนี้นะครับโอ้โหแนะนำเลยลองเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ จากเอาซับมาแค่สองร้อยนะตอนนี้ฟาด ฟาดไปแล้วพันนะครับพันสองสิบหกนะครับโอ้โหเกมดีนะเกมนี้เล่นมาสักพักก็ได้เรื่องเลยนะ ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ทางช่องเราด้วยนะครับ กับ No Limit Slot นะเออขอฝากไว้ด้วยนะแล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าวิดีโอหน้า บ๊ายบาย